เป็นยังไง ยกแขนเป็นไง ดีขึ้นไหมโอ้ รู้สึกยังไง
รีวิวอาการข้อไหล่อักเสบยึดติดหรือว่าภาวะไหล่ติด
ตอนบิดเข้าใช่ไหม
ครับ
นะ
โอ
ครับ
ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย
เคแล้วบิดออกเป็นไหม
มีดอกจะน้อยน้อยน้อยหน่อย
ครับ
น้อยหน่อยแต่ก็ยังเป็นอยู่
แต่แต่เป็นอยู่บางครั้งบางครั้งมันก็คล้ายๆอยู่นี่นะ
โอเค ยกแขนแนบหูอย่างนี้ ทีละข้าง
มันลั่นแล้ว
มันลั่นใช่ไหมแล้วยกได้เท่านี้เนาะโอเค
ครับ ครับ
อีกข้างหนึ่งครับ
ข้างนี้พอได้อยู่แต่ก็แป๊บเหมือนกันแต่ก็แป๊บ
พอได้อยู่อ่า เงยหน้ามองเพดานสุดๆเลย ได้เท่านี้เหรอ
ครับ
โอเค ก้มหน้าให้คางชิดอกสุดๆเลย สุดๆ เท่าที่สุดได้ ก้มได้อยู่เนาะ แต่เงยแต่เงยลำบากนะ
ครับ
โอเค ทีนี้หันหน้ามาทางซ้ายครับผม เห็นตรงที่ผมแตะไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเนาะ เห็นที่ผมแตะฝั่งนี้ไหม
เห็นครับ
เห็นเนาะ โอเค เป็นไงฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ ให้เช็คอาการ
ยังไม่เสร็จเหรอก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นอืม
เป็นยังไง ยกแขนเป็นไง ดีขึ้นไหมโอ้
ได้อยู่แต่แต่แต่ดีขึ้นแหละ
อ่า
ยกสองข้างนี่แหละพอลอง test test ท่าถอด
เพราะว่าตอนแรกอ่ะ พ่อยกอ่ะ ข้างเนี้ย มันเป็นอย่างนี้พี่นาฏค่อยๆขึ้น แล้วตรงนี้ก็สั่นได้แค่นี้
ขึ้นขึ้น อืมมัน
อืม
ทีนี้ยกได้เยอะขึ้นใช่ไหม อันนี้ยังไม่ full course เลยนี่
เหรอ
ลองแบบเดินแล้วก็ยกแขนแนบหูอะไรอย่างงี้ดูครับ สว่างขึ้นไหม
ดีขึ้นนะครับ
แต่แขนเนี่ย ผมเห็นเลยว่าแขนอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
อืมดีดีขึ้นดีขึ้นแต่ก่อนผมทำอย่างนี้ยังไม่ได้นะ
อืมไหนไหนลองเอามือไพล่หลังแบบตอน
เออนี่นี่ยังนี่ยังได้เลย
เนี่ย การสั่นลดลงโอเคทีนี้ยกแขนแนบหูให้ดูหน่อยข้างนี้ ว้าว ยกได้เลยนะนี่
ครับ
ถือว่าถือว่ายกได้เลย
แต่
แล้วทำท่าเดิมก็คืออย่างนี้ บิดเข้าบิดออก อาการเป็นไงครับ
ดีขึ้น
หายไปเลยไหม
ดีขึ้นดีขึ้น
โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวเอายกแขนแนบหูให้ดู โอเค อีกข้างโอเคเดี๋ยวเอามือไพล่หลังให้ดูหน่อย โอเค ถือว่าได้แล้วนะ อาการสั่นเนี่ยลดลง
ครับครับ
หันมาทางซ้ายครับผม มองเห็นมือผมไหม นิ้วผมตรงนี้
เห็นเห็นเห็นครับ
โอเค ข้างนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย ทีแรกไม่เห็นเนาะโอเค
เห็นครับ ไม่เที่ยงเลย
ทีนี้เงยหน้ามองเพดานครับ โอเค รู้สึกเงยได้เยอะขึ้นเนาะ เพราะว่าที่แรก โทษนะครับ ที่แรกเหมือนจะได้แค่นี้
อืม
อ่า เงยเงยโอเค แต่ว่ามีความสั่นนิดนึง เพราะว่าก็ต้องไปเสริมสร้างความแข็งแรงของเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อเพิ่ม ทีนี้ก้มหน้าคางชิดอกด้วย โอเค ได้เยอะขึ้น
สอบถามหรือปรึกษาอาการอื่น ๆ ได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หก หนึ่ง หก นฎาคลินิกการแพทย์แผนไทย